หอยจะไม่เช้าถ้ามีหอยจะไม่เหงาได้ลองหอยจะไม่เช้าถ้ามีหอยจะไม่เหงา
หอยช่ำนั่นมันสุดพีค 7 days a week พฤหัสยันพุธไม่เคยได้หยุดเลยสัก week Yeah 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 แหวกแหวกดูนะว่ามันฉ่ำเยิ้มไปไหมแหวกด้วยนิ้วแล้วก็แตะด้วยลิ้นเช็คกลิ่นว่ามันคาวไปไหม ถ้าสากที่เธอเตรียมไว้พร้อม ควักออกมาตำเลยได้ไหม บีบมะนาวอ่ะต้องทำก่อนขยี้หลังช้อนเออใส่ไปก่อนพริกละพริกห้ามขาดเดี๋ยวไม่เผ็ด เม็ดละเม็ดต้องเคี่ยวเดี๋ยวติดคอ ห้ามขาดนะ ต้องมีน้ำปลากระเทียมน้ำตาลอีก ต้องครบนะจ๊ะต้องคนให้เข้า ให้มันละลายผงชูรสอีก ขาดน้ำไม่ได้ใช้นี่อ่ะเลยกำเซอร์ไพรส์หอยเยิ้มเยอะมันยาวยวนใจหอยฉันต้อง big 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 ใส่ใหญ่ใครที่ได้เห็นต้องร้องว่า Make it cream make me scream น้ำลายเธอไหลมันบีบขวดครีม เธอเป็นทุกข์เพราะอยากจะชิม ถ้าเธอหิวหอยก็มากินให้เอ็มแด
หอยดี หอยดี มันต้องฉ่ำนะหอยดี ต้องดูล้ำต้องหน้าหม่ำไม่แข็งไปนะหอยที่ดี ต้องไม่ดำจนเกินไป ดูอบอิ่มถึงข้างใน ต้องแหวกง่าย ต้องแหกง่าย ต้องแหวกง่าย ต้องแหกง่าย
หอยดีต้องฉ่ำหอยดีต้องฉ่ำต้องดูล้ำต้องหน้ามั่มต้องไม่ดำจนเกินไป มันต้องไม่ดำจนเกินไป ต้องแหวกง่าย ต้องแหกง่าย
หอยแครงหอยจุ๊บหอยแมงภู่หอยหวานมาแล้วจ้าโลละ100ไม่แพงจ้าเรียนเชิญมาทางนี้ได้เลยจ้า
การจะลวกหอยเหมือนกับความรัก มันไม่ยากหรอกแต่ก็ไม่ง่ายนัก
ถ้าทำใจร้อนเร่งรีบมาเร่งรัด
หอยจะดิบไปไม่ชัวร์เหมือนความรัก
อยากได้หอยดีต้องเฝ้าไม่พัก
ถ้าปล่อยไว้นานลวกนานกันไปนักความฉ่ำเหือดหายเคี้ยวไปก็สำลัก
เพราะหอยจะเหนียวเหนียวเหมือนความรัก
กัดไม่เข้ากลืนไม่ได้ ต้องแยกย้ายแล้วก็ต้องไปพัก
ถึงน้ำจะเด็ดจิ้มดีแค่ไหน
แต่หอยเหนียวไปก็ต้องทิ้งนะที่รักถ้ามีหอย
ถ้ามีหอย
จะมีเงา
จะไม่เหงา
ไม่ว่านางรม หรือหอยแครงแหวกเปลือกแล้วทิ่มแทง
แล้วทิ่มแทงซ่อมเธอลงไป
ก็กินหอย
ก็กินหอย
แล้วมันร้อย
แล้วมันร้อย
ไอ้ต้องรอคอย
ไป
ไปซื้อเลย เพราะหอยมันไม่เคยทำให้เธอช้ำ
ใจ
หอยจะไม่เช้าถ้ามีหอยจะไม่เหงาได้ลองหอยจะไม่เช้าถ้ามีหอยจะไม่เหงา หอยจะไม่เช้าถ้ามีหอยจะไม่เหงาได้ลองหอยจะไม่เช้าถ้ามีหอยจะไม่เหงา